สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์มิกนะครับผมแล้วก็มิสเตอร์นนท์อยู่ในช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมพี่เกมจับกล้องนะครับผมวันนี้เราจะมาตามล่าหาแมงมุมยักษ์
ทารันทูล่า
ใหญ่ยักษ์ใหญ่
บ้านเราเขาเรียกว่าอะไร
บ้านเราเขาเรียกว่าบึ้ง
<laughs>
นี่ครับผม
เจอหรือยังครับ ตอนนี้เจอหรือยังครับเจอแล้วใช่ไหมครับ
เจอรูแล้ว
โอ้โหย ไหนครับ
รู้ไปเลยเต้
อะไร มีขำอะไร เหมือนแบบตื่นเต้นไงตื่นเต้น รูใหญ่มากครับคุณผู้ชม แล้วก็ตอนนี้รูลึกมากนะครับ นะ เห็นไหม ส่องไฟเห็นไหมครับ ไม่เห็นนะครับคุณผู้ชม
ไม่เห็นนะพี่เกมลึก
นะเราต้องขุดนะครับผม ทีแรกกล่าวว่าเราจะไม่ทำอะไรเขานะครับ แต่เนื่องจากเขามาอยู่ในบริเวณที่จะปลูกต้นไม้พอดีนะครับคุณผู้ชม
ใช่นู่น
ตรงนี้
นี่ครับ ก็เลยแบบจะต้องขุดออกนะครับ
กลัวว่าเขาจะลามไปอยู่ลึกนู่นเดี๋ยวโดนกระเสียมชุบ
ไม่หรอก เราจะขุดดินไง แล้วก็พรวนดินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอาน้ำใส่อย่างเงี้ย แล้วเขาก็ต้องแบบโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ย
น้ำเข้ารูอีก
ใช่น้ำเข้ารูก็เลยแบบ
โอ้พี่เกม
จะย้ายเขาดีกว่า ขุดให้เขาแล้วก็ไปปล่อยในป่านะครับผม
ตอน พี่แบบแข็งแรงนะครับแข็งแรงครับผม
น้องมิก
โอ
นี่
ขุดไป้แล้วครับ โอ้โห อ่ะ ขุดไปเลยครับ
รูมันจะไม่หายใช่ไหม
ไม่หายรูใหญ่ขนาดนี้หายก็ไม่ต้องขุดเลย
มันรูใหญ่
โอเคไปขุด
เชาะอะ
โดนตั๋วอีกวะ รูหาย
มีหิน
หยอกเล่นครับผม
ไม่หายหรอก
รูหายไปแล้ว
ไม่หายขุดไปเรื่อยๆครับ
ดูนั่น นี่
เอ๊ะ
เดี๋ยวโดนด้ามเสียม
โหอยู่ไหนนู่น
เจอยัง เจอยัง
ลึกมากเลยนู่น
รูใหญ่นะครับ รูใหญ่มาก ไม่รู้จะตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้
ตัวใหญ่ก็จี่อ่ะพี่เกม
<laughs> นนท์บอกว่าจี่อย่างเดียวเลยนนท์น่ะ
ก็ตอนแรกพี่เกมบอกว่าขุดตอนแรก
ถ้าจี่นะ ผมขุดจี่คนเดียวไปแล้ว เพราะว่ามันอยู่ในสวนนี่ไง อันนี้ให้น้องมาขุดช่วยขุดย้ายนะครับผม
โอเค
ไปปล่อยในป่า
แล้วสุดท้ายเราก็เอาไปกี่โอ้
เจอยัง
รูเบ้อเร่อเลย
โอ้ย
โอ้โห
ไหน ไหนดูดิ
อุ้ยนั่นไงเจอแล้ว
หัวหลบ
เจอแล้วพี่เกม
ไหน
ในนู่นเห็นขาผมเห็นขามันแล้ว
เออจะเห็นขาแล้ว
เห็นแล้วไหนเอา
ไปส่องไหมพี่เกม
ตัวเองจับเดี๋ยวพี่จะขุด
ไม่เอา <laughs> จับอะไรจับแมงมุมเหรอ
นี่จับกล้อง จับกล้อง
นี่ครับผม
นะ
พี่เกมแบบว่าเซียนไง
สวัสดีครับทุกคน มาเดี๋ยวผมจะขุดให้ดู
มันอยู่ด้านในเห็นขาแล้วครับผมทุกคน
กางเกงพี่เกมเดฟมากเลย
เข้าป่าใส่อย่างนี้มา
ไอ้ระวังเดิมตะกี้ขามันโผล่ออกมาแล้ว
โอ้เป็นไรหรอก
ถ่ายใกล้หน่อยถ่ายแบบซูมให้ทุกคนเห็นด้วย
เห็นครับ
เออรูมันใหญ่อะเนี่ย
เห็นแล้ว
โอ้โห
มีขาออกมาแล้ว
มันกัดไหมครับ
กัดสิพี่เกม
ไม่รู้ครับ
ฮะมันจะกัดไหม
กัดผมเคยโดนกัดตอนเด็ก
เหรอ
นั่นไงเห็นไหมพี่เกมเห็นไหมน่ะนั่นไงนั่น
ไหน
ไม่รู้ไง
ไงนั่นไง
จะลองจับ
เจอแล้วนะครับคุณผู้ชม
มัน
ไหน
ขอแฟด
จะขดอะขดตัวเดี๋ยวผมส่องให้
ส่องไหมส่องได้ไหม ไม่ได้ไปกินนะครับคุณผู้ชมเราจะรักษาไว้นะครับเพราะว่ามันหายากแล้วนะครับผม
หาดูยากมาก
มันไม่ค่อยเจอแล้วอย่างนี้
ไม่ค่อยเจอแล้ว นี่
ไหนอะ
ในกล้องไม่เห็นเลยครับ
เห็นไหม
เดี๋ยวผมส่องไฟให้อะ
ในกล้องไม่เห็นครับ
ไหน เห็นไหมไม่เห็นใช่ไหม โอเคแป๊บนึงนะ
กลัวจะโดนตัวเขามากเลย
มันขดอยู่อะ
ไม่โดน
มันจะวิ่งไหมพี่เกม
นี่
นั่นไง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 
โนนจะจับแล้ว
ไม่ผมไม่เซียนขนาดนั้น
นี่
นี่ครับผม
นี่ไง
มันขดอยู่
นี่ไง
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ
ไปแล้ว
นี่ครับผมนี่ครับผม
นี่
ไอ้อย่าตะวืดมานะ
ไม่นี่
นี่ครับผม
นี่ครับคุณผู้ชมเจอแล้วครับผม ดูลักษณะของบึ้งนะครับคุณผู้ชม
เนี่ยผมจะบอกเลยตรงก้นมัน
แฟดขอแฟด
แจ้งไหม
แจ้งอยู่แจ้งอยู่
นี่ครับลักษณะของบึ้งนะครับมีตาเห็นไหมครับ
ใช่
มีตา
มีตาไหมเขามีตาไหม
มีตามี
มันตัวใหญ่อะ
โอ้แต่ตัวใหญ่มากจับได้ไหมอ่ะ
ไม่ตัวนี้ยังไม่ใหญ่นะครับเพราะตัวใหญ่นี่มันจะแบบตัวใหญ่กว่านี้มากเลยนะครับคุณผู้ชมแบบ
ขามันจะใหญ่แบบโห
ใช่อันนี้มันคือยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับเนี่ย
ขายาวเป็นเซนอะ
นี่
ตอนเด็กหลังบ้านผมนี่เยอะมากเลย
โอ้โห
ไกลมาก
เฮ้ย นี่ฮะ
มันจับได้ไหมอ่ะ
จับได้นะพี่ดู
จับได้ต้องจับหัวมันนั่นแหละ
มันจะวิ่งหนีนะพี่เกม
นี่ครับคุณผู้ชมเราเจอแล้วครับผม บึ้งนะครับหรือว่าแมงมุมยักษ์ที่เราตามหากันมาทั้งวันนะครับคุณผู้ชม <laughs> ตัวผู้หรือเปล่าตัวเล็กอะ
ไม่รู้ดูไม่เป็น
ใช่ไหมครับทุกคน ถ้าตัวใหญ่น่าจะตัวเมียหรือเปล่าครับพี่เห็นที่เขาขุดกันมีนี่ด้วยนะมีลูกอะ ใช่ไหม
ลูกมันเหรอ
มันจะอยู่ในอันนี้
มีลูกแบบเป็นใยเลยอะ
เขาเรียกว่า มันจะเป็นแบบกระเป๋าอะ
ใช่อันนี้คือแบบน่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่า
อันนี้เป็นใส่โหลเลี้ยงไม่ดีเหรอพี่เกม
เอาไปเลี้ยงเลี้ยงหมดลูกไหม
ไม่เอาเลี้ยงลูกไม่ได้
ตกไปมันจี
<laughs> อีกวันหนึ่ง
ตกมาอีกวันนี่เข้านี้
หลอกกันคอ
โอเค
อู้แต่ดูนี่โอ้
ไหน อู้ปากรูนี่คือปากรูครับ
ดูนี่
ใหญ่อะ
นี่ปากรูใหญ่มากเนี่ยนะ
นี่ครับผม
นี่คือแมงมุมยักษ์นะครับผม ตัวใหญ่มาก
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มากเลย
เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นนะครับตัวจริงๆไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ในรูป
เนี่ย
จับเลย
นี่แมงมุมนี่ครับคุณคน ตัวใหญ่อยู่นะครับเนี่ย
จับเลย นนท์
จับเดี๋ยวถ้ากัดขึ้นมาทำไง
มันกัดจริงนะ
ฮะ
กัดแล้วปวดด้วย
ไปเดี๋ยวเอาไปปล่อยละอ่ะมิกจับ
เอาไปตองจับไม่ดีเหรอพี่เกม
เฮ้ยเอา
จับตัวเขาอะ
ใส่เสียมไปก็ได้มันเป็นไรหรอก
เดี๋ยวพี่จะไปปล่อยนี่บนข้างบนนี่นี่เดี๋ยว เราไปปล่อยแล้วนะครับทุกคน ไม่กล้าจับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปโดน นี่ก็จะเป็นอันตรายนะครับ
เผื่อเขามีพิษเผื่อเขามีพิษ
นี่เดี๋ยวเราไปปล่อยตรงนี้เลย
ปล่อยใกล้ๆเลยใช่ไหมพี่เกม
ใกล้เดี๋ยวเขาก็ย้ายแล้ว มาตามมันเลยครับ นี่จะปล่อยเลยครับผมไปหาทำรูใหม่นะครับ
ไปแล้ว
ไป
ไปแล้วครับผมนู่น
ทำรูใหม่ตัวนี้เดี๋ยวจะปลูกทุเรียนแล้วเดี๋ยวจะขุดหลุมใหม่ใช่เดี๋ยวจะขุดนี่ใหม่แล้ว
ไปแล้ว นู่นนู่นทุกคน นี่
ตัวเองต้องย้ายไปทำรูข้างบนไป ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ตอนนี้ปล่อยไปแล้วครับคน วันนี้ก็ น้องมิกกับน้องนนท์นะครับผมตามหาแมงมุมยักษ์แห่ง
ทั้งวันเลย
ลุ่มน้ำ
อเมซอน
ขุนฝาง <laughs> ลุ่มน้ำขุนฝางบ้านเราก็เจอหนึ่งตัวครับอยู่ในสวนพอดีเลยนะฮะ ไปวันนี้ก็เสร็จภารกิจตามหาแมงมุมยักษ์เจอหนึ่งตัวนะครับผม
จะเจอเยอะอ่ะ
ถ้าเราไม่ขุดนี่ถ้าสมมุติว่าน้ำเข้าไปนี่ทำไงเนี่ยพี่เกม
เขาก็จะย้ายรูแหละแต่ตอนนี้พี่จะพรวนดินไงผมจะพรวนดินแล้วปลูกต้นไม้ไงครับผมโอเคครับคลิปนี้นะครับก็มาขุดแมงมุมยักษ์นะครับผมก็เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยครับก็จะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็น้องๆด้วยนะฮะคลิปนี้ผมกับน้องขอตัวลาไปก่อนตอนนี้มดกัดนะครับผมสวัสดีครับ
อ๋อ
บ๊ายบาย มดกัด